นี่ ดูที่ขึ้นกันแบบเรียงกันเลยอะ หนึ่ง สอง สามนี่ดอกน่ารักมาก ดอกน่ารักมากนู่นดูดอกตัวนั้นดอกเบลอเลยนู่นอุ้ย สองดอก นี่แหละอยู่ในป่ามันก็จะเพลินแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ้านช่องก็ไม่อยากกลับหรอก แบกไป นี่ ปิดปิดหลุมมันสักหน่อยนึง ดูดิดอกกำลังกินเลยอ่ะ นี่ งามงามงามตะกี้เห็นตรงไหนอีกเนาะ เห็นตรงไหนอีกเนาะ เดี๋ยวยุก็จะนั่งตัดขามัน นี่นี่นี่ตรงนี้นี่อุ้ยนี่ ดอกนี้ นี่ เก็บไปก่อน วัด สงสัยปีนี้ไม่มีใครเข้ามาเนาะ ปีที่แล้วก็เข้าไม่ทันละป่านนี้ ไม่ทันไม่ทันไม่ทันคนเดนมาร์ก เพราะคนเดนมาร์กเขาเก็บอยู่ นี่ ดูดิ ดูนี่ชอบมันอยู่ชอบอยู่ใต้นี้ โอ้ย เอาหายไปในซีกหนึ่ง <laughs> หายไปในซีกหนึ่ง โอ้ยดูดิดอกกำลังแบบ ขึ้นแบบขึ้นใหม่ๆเลยอะ นี่เพิ่งมาเก็บไม่ไม่กี่วันเองเลยเนี่ย มันขึ้นอีกแล้วนี่ นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย น่ารัก ตัดขาก่อนพี่น้อง อย่างงาม ถ้าเดินไปอีกก็เจออีกนะนี่ โอ้ย ไปทางไหนทีนี้ ไม่อยากเดินไปไหนเลยทีนี้เดินแล้วมันเจอเห็ดแล้วก็เก็บกลับบ้านทีนี้ไปแจกใครทีนี้ ดูดิเต็มเลยนี่ เอ้ย เป็น กิจกรรม ที่แบบสนุกมากเนาะเก็บเห็ด คนไทยชอบเก็บเห็ดก็จะสนุกช่วงนี้ คนที่ไม่ชอบก็ <laughs> อยู่บ้านไป ทำโน่นทำนี่ทำอย่างอื่นไป เนี่ย ปาดตะกร้าหนักมาก